สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเวลา เที่ยงคืน 12 นาทีนะครับผมตอนนี้เกิดอหย่างขึ้นก็ไม่รู้นะครับหลังจากที่ map Paint Simulator X อัปเดตมาปั๊บอยู่ดีระบบ Roblox ก็ล่มเฉยเลยนะครับผมในโทรศัพท์ก็เป็นนะ ตอนนี้นะครับผมลอง โหลดอะไรวะ อันนี้ข้อมูลอะไรเข้าไม่ได้เลยนะครับคือทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับผม ผมจะลองสมัครบัญชีผู้ใช้ใหม่นะครับ ใน Roblox ก็แล้วกันนะ โอเคดูว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเคนะตั้งชื่อเป็น มัวนิ่มแล้วก็แล้วกัน รหัสก็ มัวนิ่มนะครับผม ทำไมกดอันนี้ไม่ได้วะ อย่างน้อยไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้ไม่ใช่รหัสผ่านที่เรียบง่าย สมัครบัญชีผู้ใช้นะครับตอนนี้ผมกำลังสมัครบัญชีผู้ใช้นะครับ Something went wrong please try again โอเคนะครับเหมือนระบบ Roblox จะล่มจริงๆนะครับผมแบบล่มจริงๆจังๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนยังเล่นกันได้หรือเปล่านะหลังจากอัปเดตผมก็ ลองกดออกดูนะครับผมผลสรุป ตอนนี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้เช้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกทีนึงนะครับผม แหมเซ็งเลย Roblox เกมสุดรักของผมนะฮะเล่นอยู่เกมเดียว อยู่ดีก็ล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับ ปกติโทรศัพท์ผมก็ไม่เล่นเกมเลยสิโอเคนะครับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะสำหรับตอนเที่ยงคืนตอนนี้นะครับผม ก็มาบ่นให้ฟังนะว่าระบบมันล่มนะครับผม ล่มนะล่มจริงๆนะฮะ โอเคครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ